อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ผีแดงปล่อยโรนัลโด้พ้นทีมแน่นอน เจ้าตัวอาจมาแปแชร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับและทำใจในการเสียคริสเตียโน โรนัลโด้ในหน้าร้อนนี้ ตามรายงานจากสื่อของอังกฤษ กองหน้าวัย 37 ปี มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังสื่อใหญ่หลายรายเผยตรงกันว่าแข่งทีมชาติโปรตุเกสต้องการลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดสิทธิ์ในฤดูกาลหน้า บวกกับช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โรนัลโดยังไม่ไปรายงานตัวกับปีศาจแดง ส่งผลให้ข่าวดังกล่าวถูกพูดถึงหนักขึ้นกว่าเดิม และหนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นมิวนิกและเชลซีที่ถูกโยงเข้าหานักเตะ รวมไปถึงบาร์เซโลนาอีกค่าย ล่าสุดเดอะซันลงข่าวผีแดง ยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นและทำใจในการเสียโรนัลโดออกจากทีมในหน้าร้อนนี้แล้ว แม้ว่าสัญญาปัจจุบันจะยังคงมีอยู่อีก1 ปีก็ตาม โดยสื่อระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยากสร้างปัญหาระหว่างนักเตะ นอกจากนั้นไม่ต้องการให้เรื่องดังกล่าวยืดยาวอย่างไม่จำเป็น เพราะอาจส่งผลเสียต่อทุกฝ่าย แม้ทางเอริกเทนฮากยังต้องการรั้งตำนานหมายเลข7รายนี้เอาไว้กับทีม แต่ด้วยความต้องการของนักเตะส่งผลให้สโมสรมีแต่จะต้องยอมรับและหาทางออกให้เร็วที่สุด และตัวกุนซือใหญ่ชาวฮอลแลนด์ได้ยอมรับในเรื่องดังกล่าวแล้วเช่นเดียวกัน สื่อระบุว่าคริสเตียโน โรนัลโดนั้นสามารถค้าแข้งในระดับท็อป 5 ลีกยุโรปได้อีกประมาณ 2 ปี ในวัย 37 และ 38 เขามีสถิติที่ยิงประตูในการค้าแข้ง 20 ปี สูงสุดเป็นสถิติโลกคือ 815 ประตู จาก 1,122 เกม โดยสำนักสถิติประวัติศาสตร์ฟุตบอลสากล และกินเนสบุ๊กรวมถึงฟีฟ่าได้ให้การยอมรับในยุคปัจจุบันว่ายิงได้จริงๆมากกว่าเปเล่ ราชาฟุตบอลโลกชาวบราซิลที่ปัจจุบันอายุ 81 ปี ที่อ้างว่าเขานั้นยิงประตูได้มากกว่า 1,000 ประตู แต่ขาดหลักฐานเด่นชัด ในขณะที่ดาวยิงอันดับ 2 ของโลกได้แก่เลโอเนล เมสซี่ นักเตะชาวอาร์เจนตินกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา และอันดับ 3 คือโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ นักเตะชาวโปแลนด์ที่พยายามขอย้ายหนีจาก FC บาเยิร์น ยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมัน มาบาร์เซโลนาสเปน ส่วนโรนัลโดนั้นล่าสุดกำลังมีการพิจารณาย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ในสัญญาค้าแข้ง1 ปีครึ่ง โดยโรนัลโดจะได้รับค่าเหนื่อยในราคาประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ใกล้เคียงกับเมสซี่ ในขณะที่ PSG พยายามขายเนย์มาร์ออกไปให้ได้เพื่อลดค่าใช้จ่าย ส่วนเคลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสที่มีค่าเหนื่อยปีละ 52 ล้านปอนด์สูงที่สุดในโลกนั้น ก็อยากจะร่วมทีมกับโรนัลโดและได้พยายามกล่อมเจ้าของทีมชาวอาหรับแบบล็อบบี้สุดๆ เพราะเขาเชื่อว่าโรนัลโดจะพาไปสู่แชมป์บิ๊กเอียร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในเดือนพฤษภาคม นับเป็นข่าวในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลก หลังมีรายงานออกมาเมื่อสุดสัปดาห์นี้ โดยตอนนี้ปีศาจแดงกำลังจะเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ 8 กรกฎาคมเพื่อเตรียมตัวพรีซีซั่น และจากนั้นจะเดินทางไปยังออสเตรเลีย ด้านไบเยิร์นมิวนิกได้เจรจากับเอเย่นต์ของโรนัลโดแล้ว บทสรุปคือเสือใต้เห็นว่าค่าจ้างแพงเกินไป และวัยที่มากของเขา ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อสัญญากับโกแลนดักด้าออกไปจนถึงกลางปี 2025 ก่อนจะปล่อยให้สตาร์บุกยืมใช้งานหนึ่งฤดูกาล ก่อนหน้านี้มีรายงานจากฟุตแมร์กาโต้ว่าสโมสรอย่างแอสตันวิลล่าและไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสนใจจะดึงดักด้าไปร่วมทีม แต่แบ็คขวารายนี้ปฏิเสธข้อเสนอของ2ทีมข้างต้นทั้งหมด อย่างไรก็ตามแบ็ควัย 23 ปี ตกลงต่อสัญญากับแปแชร์ไปจนถึงกลางปี 2025 และจากแถลงการณ์ของสโมสรระบุ ว่าได้ปล่อยนักเตะไปให้สตาร์บุกยืมใช้งาน 1 ปีแล้ว นับเป็นการแก้ไขปัญหาของสโมสรและตัวดักด้า หลังนักเตะแทบไม่มีโอกาสลงสนาม ตั้งแต่การมาของอัชราฟ ฮาคิมีเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้ว ฤดูกาลที่ผ่านมาดักด้าลงสนามให้กับแปแชร์ไปเพียง 6 นัดเท่านั้น จากทุกรายการ และทำได้ 1 แอสซิสต์ในศึกเฟรนช์คัพ